สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TheJeeMonster นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆไรเดอร์ชาวแกร็บทุกคนด้วยนะครับผม ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทักแชทหา CC นะครับผมมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ทักมาถามว่าเอ่อผมหาแชท CC ไม่เจอนะครับทำยังไงนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนนะครับง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่ไม่กี่คลิกนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ การรับงานอันนี้ผมแคปหน้าจอไว้นะครับ แต่ก็การแคปหน้าจอนี่มันไม่ดีนะครับผมก็อาจจะส่งผลให้เราถูกระงับได้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็แคปมาเพื่อเป็นสอนเพื่อเป็นการสอนนะนะครับ โอเคครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้สมมติสมมุติว่าถ้าเรากำลังรับงานอยู่เนาะก็จากคลิปที่ เอ่อรออาหารนานเกิน สี่สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าพี่ๆไรเดอร์ได้เข้าไปดูกันนะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ เอ่อก็ สมมุติถ้าเราเจอปัญหาแล้วนะเราต้องการขอความช่วยเหลือนะครับ โดยการทักไปหาแชท CC นะครับผมก็สมมุติถ้าเรายังอยู่หน้านี้อยู่เนาะยังไม่ได้จบงานฉะนั้นให้เรากดไปตรงที่นะครับสองจุดนะครับ นะครับสองจุดส่งนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลย นี่นะครับ มันจะขึ้นหน้าศูนย์ช่วยเหลือแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรานะครับคลิกไปตรงที่หัวข้ออื่นๆนะครับ ลองทำตามไปพร้อมๆกันนะครับ หัวข้ออื่นๆ จากนั้นมันก็จะเปลี่ยนไปหน้าใหม่นะครับ แล้วก็มันจะกลายเป็นหน้านี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปตรงที่ปัญหาเกี่ยวกับงานครับ นะครับ จากนั้นมันก็จะเด้งมาหน้า มีประโยชน์กับคุณมากที่สุดนะครับ ผมให้เราให้พี่ๆไรเดอร์นะครับ กดไปตรง ตรงส่งอาหาร นะครับ ไปส่งอาหารแล้วไม่พบผู้ใช้บริการครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ครับ จากนั้นก็เลื่อนไป ประมาณล่างสุดนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเจอกับ ติดต่อเราผ่านแชทนะครับ ก็ให้พี่ไรเดอร์นะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ จะสามารถติดต่อกับ CC นะครับ สามารถถามปัญหาได้ทุกอย่างเลยในในนี้แล้วนะครับผม นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ทักแชทหา CC นะครับ เพียงแค่ไม่กี่คลิกนะครับผม ก็เราสามารถติดต่อระหว่างที่เรารับงานได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้จบงานนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆ Grab Rider ทุกคนนะครับผมก็ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับ ลองทำแล้วทำสำเร็จนะครับ คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ